คลิปนี้เป็น Day 3 นะครับ 2 วันผ่านไปนะครับสำหรับการฉีดปุ๋ยอาหารเสริมของเรานะครับ ตอนนี้นะฮะจะสังเกตได้ว่าเถาตำลึงนะครับ ที่เคยเหี่ยวเฉาตรงนี้นะครับ เริ่มมีสีเขียวแล้วก็แตกยอดอ่อนออกมาใหม่แล้วนะครับ แหมอันนี้ก็ต้องให้ทุกคนนะฮะมาช่วยกันดูนะครับว่าปุ๋ยอาหารเสริมตัวนี้นะครับ มีส่วนช่วยให้ใบไม้นะครับพืชของเราเนี่ยเขียวมากขึ้น จริงหรือเปล่านะครับ มาพิสูจน์ไปด้วยกันเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนนะฮะ นี่เลย ตอนแรกที่เรา ก่อนที่จะเอาปุ๋ยอาหารเสริมฉีดตัวต้นคุณนายตื่นสายนี้นะครับ ก่อนหน้านี้นี่เขาจะเหี่ยวปลายๆนิดนึงเนาะนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาแตกยอดอ่อนออกมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแหมน่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับ ส่วนต้นอื่นเนี่ยนะฮะจะเห็นได้ว่าเขามีความเขียวของใบมากขึ้นเลยนะครับนะฮะนี่เพียงแค่ เป็นวันที่ 3 เท่านั้นเองนะครับนะตอนแรกว่าจะ ถ่ายคลิปทุกวันนะฮะแต่ว่าด้วยความที่เราจะวัดผลกัน7-14 วันนะครับ ก็เลย เป็นเลขคี่ก็แล้วกันนะครับ เป็น Day 3 ก็เลยมาเช็คกันนะฮะส่วนตัวที่เห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับ วันนี้ลมแรงนิดนึงนะทุกคนนะอาจจะจับภาพได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือ พริกนะฮะที่เราฉีดเอาไว้ตั้งแต่วันแรกนะครับเขาไม่ได้เขียวขนาดนี้นะฮะนี่รู้สึกว่าใบเขาเขียวแล้วก็มีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เพียงแค่ 3 วันเท่านั้นเองนะฮะต้นนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ถ้าทุกคนมาดูที่ต้นนี้นะครับ นี่มาเลยเดี๋ยวพามาดูต้นนี้นะครับ นี่ฮะ ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเลยนะครับ เรื่องของสุขภาพใบที่มีความเขียวมากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยฮะนี่ฮะ ของจริงนี่มองเห็นแล้วเนี่ยมีความแตกต่างค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรา ซูมไปดูที่ ลูกพริกนะครับ นี่นะฮะ เอาละนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ Day 3 นะครับที่ ใช้ปุ๋ยอาหารเสริมตัวนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับใน Day ที่ 5 นะครับว่า พืชของเราเนี่ยนะครับ หลังจากการฉีดไป 5 วันแล้วเนี่ยเขาจะมี ผลตอบรับนะครับ กับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ แล้วติดตามในคลิปต่อไปนะครับ